เครื่องพ่นแบบน้ำ ครับวูบวูบดับดับครับเร่งไม่ขึ้นเร่งวูบเร่งดับฉีดน้ำมันเข้าไป พอมันตันแล้วปุ๊บน้ำมันก็วิ่งขึ้นไม่ได้ก็ติดไม่ได้นะครับแล้วก็ทำความสะอาดนมหนู ลวดมันแย่รูมันซะแย่ทำความสะอาดเข้าไปซะ ล็อกน็อต โชคขึ้น คันเร่งขึ้น มากับเครื่องพ่นแบบน้ำนะครับวันนี้ครับ เป็นคาบูแบบ ลูกลอยครับ เครื่องพ่นแบบน้ำ ไปดูกันครับสตาร์ทไม่ติดเป็นอะไรครับวูบวูบดับดับครับเร่งไม่ขึ้นเร่งวูบเร่งดับ ไปรื้อดูกันเลยครับ รื้อคาบูก่อนเลยครับ จัดไปตามสูตรของเรา เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังว่าเป็นอะไร ก๊อกน้ำมันติดไม่ได้ นะครับตัวนี้ เอาแล้วไง รื้อคาบูออกมา สตาร์ทไม่ติดเร่งไม่ขึ้น เครื่องพ่นยา767เครื่องพ่นน้ำ เครื่องพ่นปุ๋ยแบบน้ำ ถอดคาบูออกมาแล้วทำยังไงฉีดน้ำมันเข้าไป สตาร์ทดูเลยครับ เครื่องติดนะครับแสดงว่าไฟมีนะครับนี่คือการเช็คไฟไปในตัวนะครับไฟมีนะครับ แรงอัดได้นะครับ ไฟมีแรงอัดได้แล้วจะทำยังไงต่อครับ มุ่งมาที่คาบูเหมือนเดิมครับ เราก็โฟกัสมาที่คาบูเหมือนเดิมนะครับ บางคนบอกว่าโอ้โห ล้างแต่คาบู เราก็ต้องล้างคาบูแหละครับเพราะว่าไฟมันมีอยู่แล้ว แรง อัดมันก็ได้อยู่เพราะว่าเครื่องยังติดอยู่นะครับ สถานีต่อไปเราก็ต้อง มุ่งมาใส่คาบูครับ ไปครับจัดไปครับ ตามนี้เลยครับ ล้างภายนอกก่อน นะครับ เราก็ล้างภายนอกก่อน ทิ้งน้ำมันครับ ทำความสะอาดถาดครับ ถอดดูภายใน ว่าเป็นอะไรไหม เนี่ยครับ สาเหตุก็เหมือนเดิมนะครับทิ้งน้ำมันไว้นะครับ น้ำมันก็จะ เน่าครับ แล้วก็มาเกาะ ใน นมหนู น้ำมันก็วิ่งขึ้นมาไม่ได้ วิ่งสวนขึ้นมาที่ทางออกไม่ได้นะครับเนี่ยจากจะวิ่ง เข้ารูนี้สวนออกมาทางนี้ขึ้นมาเวลายกลูกเร่งขึ้นมาแล้วก็น้ำมันก็วิ่งสวนขึ้นมาแต่ว่า นมหนูตัน เนี่ย พอมันตันแล้วปุ๊บน้ำมันก็วิ่งขึ้นไม่ได้ก็ติดไม่ได้นะครับแล้วก็ทำความสะอาดนมหนูรื้อนมหนูออกมาครับ รื้อนมหนู ไม้ออก ต้องใช้ครีม นี่ครับอุดตันนะครับไม่มี รูน้ำมันจะขึ้นไปนะครับ ทำยังไงครับคราวนี้ เหมือนเดิมนะครับเราก็ ลวดมาแย่ครับ ลวดมาแย่รูมันซะ นี่ครับ มันทะลุไปอย่างนี้ครับ เนี่ยเมื่อมันทะลุแล้วมันก็จะ กล้องก็ไม่โฟกัสนะครับ แกะทะลุเรียบร้อยนะครับ แต่กล้องไม่โฟกัส ลูกเร่ง เข็มเร่ง ทำความสะอาดเหมือนเดิมครับกระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายขัดลูบ ปลายเข็มให้น้ำมันวิ่งสวนขึ้นไปง่ายๆนะครับ ถ้าตัวนี้ เหนียวฝืดน้ำมันวิ่งสวนขึ้นไปยากมันก็จะวูบเวลาเร่งเครื่องนะครับ สายปิ๊ง มันก็วิ่งง่าย ล้างนิดนึง นี่ก็ถอดเข็มออกมา รูเข็มก็จะเขียวอย่างนี้ เราก็ทำความสะอาด พันกระดาษทรายกลมๆ เดี๋ยวทำความสะอาดเข้าไปซะ เพื่อที่ไม่ให้น้ำมันท่วมนะครับตัวนี้ แก้ไขตรงว่าน้ำมันชอบท่วมก็ตรงนี้ถ้าตรงนี้ไม่สะอาด มีเศษอะไรเข้าไปตันกับ เข็มน้ำมัน น้ำมันเข็มก็กด ลงไปไม่สุด ค้างก็ทำให้น้ำมันท่วมได้นะครับ เราก็ทำความสะอาดรูนี้ เสร็จด้วยกระดาษทรายแล้วก็ตามด้วย ไม้เสียบลูกชิ้นครับแหย่เข้าไปในรูครับ ปั่นเข้าไป ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยน้ำมันล้างเข้าไปครับ ครับ มาครับพอ ทำความสะอาดรูเข็มเรียบร้อยแล้วก็ประกอบกลับนะครับ คราวนี้ก็ประกอบกับ เข็มก็ดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหม ยังดีอยู่ไหมถ้าดีก็ใช้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเขียวๆหน่อยยังไม่ได้ล้างออกเอาเลยไม่ต้องล้างเลยเรา ล็อกน็อต เนี่ย ต้องเคลื่อน กระดกได้เคลื่อนได้ ตัวนี้ก็ แย่อีกรอบหนึ่งครับเพื่อความชัวร์นะครับ เรียบร้อย ถูกน้ำมัน ก็จะยืดๆหน่อยหนึ่ง ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมครับ ประกอบเข้าที่เดิม เดี๋ยวดูครับ เคลื่อนได้ แสดงว่าใช้ได้ ลูกเร่ง ใส่เข้าไปครับ ฝั่งนี้ถ้าใส่ไม่ถูกฝั่งเดี๋ยวลูกเร่งค้าง นะครับฝั่งนี้จะมีร่อง ฝั่งนี้จะมีเดือยใส่เข้าไปครับ ประกอบเข้าเครื่อง ล็อก น็อตเรียบร้อย ประกอบสายน้ำมันเข้าไป เรียบร้อย เติมน้ำมัน น้ำมันเปิดแล้วนะครับ โช้คขึ้น คันเร่งขึ้น เหยียบไว้สตาร์ทเครื่องดู ติดตื้นแล้วเอาโช้คลง ติดเครื่องเดินเบานิ่งเงียบเรียบร้อยนะครับ ติดเครื่องเดินเบานิ่งเงียบเรียบร้อย ส่งงานได้ครับ จบการโม้ครับ